อยากได้ซอสสุกี้ฉ่ำๆให้ทำตามนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำซุปค่ะ ตามต่อด้วยเนื้อสัตว์เลยค่ะ ใส่ไก่แล้วก็หมึกกรอบคั่วน้ำซุปให้เกือบสุกนะคะ แต่อย่าสุกมากเดี๋ยวเนื้อไก่จะแห้งไม่อร่อย ใครมีน้ำจิ้มสุกี้พี่แอนใส่จังหวะนี้เลยค่ะ ชอบเข้มข้นมากใส่มากนะคะ ชอบกำลังดีใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วตามด้วยผัก พี่แอนจะใส่เป็นผักบุ้งผักกาดขาว ขึ้นช่ายนิดหน่อยใส่ได้เลยค่ะ ผักต้องสุกนะทุกคน พี่แอนย้ำเลยว่าผักจะต้องสุก กระทะนี้ลูกค้าสั่งเป็นเส้นมาม่านะคะ ถ้าใครอยากได้เส้นมาม่าที่สุกกำลังพอดีนะคะ ให้เอาไปแช่น้ำไม่ต้องต้มค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญค่ะ กระทะนี้พี่แอนจะใช้ไข่ไก่2ฟอง ตีให้เนียนก่อนใส่นะคะ เวลาใส่ก็ต้องคนกระทะตลอดเวลาแบบนี้ และห้ามพักนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่อย่างนั้นไข่จะแยกตัวไม่ข้น บันทึกคลิปนี้ไว้เลยนะคะทำกินทำขายรับรองซอสฉ่ำอร่อยแน่นอนค่ะ มีหลายคนเลยนะคะ ทักมาบอกพี่แอนว่าบอกสูตรจนหมด เดี๋ยวก็เจอคู่แข่งหรอก ทุกคนเอาจริงๆนะ ต่อให้พี่แอนไม่บอกสูตร คู่แข่งทางธุรกิจก็เกิดขึ้นทุกวันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของอาชีพค้าขายเลย สิ่งที่เราต้องทำมากกว่าคือการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับลูกค้าตลอดนะคะ และสิ่งเหล่านี้พี่แอนไม่เคยหวงเลยค่ะ ถ้าอะไรแชร์ได้พี่แอนจะรีบมาบอกทันที หลายคนจะได้เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพค่ะ ใครอยู่ไกลมาชิมฝีมือพี่แอนไม่ได้สั่งน้ำจิ้มสุกี้พี่แอนไปทำเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยู่แถวรังสิตมาหาพี่แอนได้เลยค่ะ ซอยบงกช 10 คลอง 2 คลองหลวง พลอยโภชนาพี่แอนค่ะ